ให้เฮาอีกมันเกิดบ่ทันใจเฮาตัว ซ่าหลายเฮาบ่ต้องใส่เวลาหลายแม่นบ่พี่น้อง ใส่ต้องใส่เล่นโทรศัพท์หั่นนะ <laughs> เล่นโทรศัพท์เสยบ่สนใจ ไม่สนใจเลยพ่อใหญ่ มันสวยงามมันมีเสียงเพลงเพราะยายอ้วนก็ไปเอามาลงเนาะเอามาลงตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นคลิปเดียวทีนี้เขา มันสิมันหนาวเฮ็ดหยังมันหนาหนาวหรือหนาฝน มันไม่หนาวหรอก เอ้ยไม่ฝนเขาไปกดหม่องใดก็บ่รู้คือกัน ย่านมันหายนี่แหละ <laughs> ขาดนาทีอย่างเดียวขาดนาทีอย่างเดียวอย่างอื่นผ่านหมดแล้ว อย่างอื่นผ่านหมดแล้วนะคะ ลงสตอรี่ ลงภาพนิ่ง ลงครบหมดทุกอย่างมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน โป้เมื่อใดยายอ้วนเปลี่ยนโป้เมื่อนั่นแหละถ้าเบิ่ง เดือนตุลานี่เดือนนี้ โอ้ยเขาจะเดือนไอ้ อีกตั้งหลายเดือนพี่น้องเขาไปตรวจเจอ เขาก็บอกให้เราลบ ยายอ้วนก็ไปลบออกมันก็หายติดเหลือง ติดแดงก็ติดมาแล้วแล้วก็ทีละนาทีนี่หายากจังเลย <laughs> นาทีหายากจังเลยค่ะ แต่พยายามทำเต็มที่แล้วทำเต็มที่แล้ว ลงตั้งแต่ยังไม่เล่นเนาะเขาก็ไปดูย้อนหลัง เขาก็บอกอันนี้เราผิดให้ลบออกเราก็ไปลบออก คลิปต่างประเทศพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้ปวดหัวเลยอ่ะกลมกลมกลมหลายเส้นมันตึง จักสิบริหารข้อแนวเป็นคลิปคุณภาพต่ำ แต่ว่าแชร์ของคนอื่นมาได้อยู่แต่ว่าเฮาเอามาลงเป็นคลิปของเฮาบ่ได้ อันเครือข่ายนี่ ใส่บ่ได้เลย ไปถึงบ้านใช้ไม่ได้ หยุดกึกเลยหยุดลื่นปืดลื่นปืดพะระ ลื่นปืดจังได กดกะสิบ่ไปล่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ยังสิมาให้เฮาซื้อเสริมอีกอยู่ไว้ซ้ำ หนาวบ่อยู่บ้านน่ะหนาวบ่คุณน้องน้องขาน้องสาวจ๋า อยู่บ้านหนาวไหม ฟังมาอีกทีก็มาเล่าอีกทีนะคะ ฉันเป็นเพื่อนไม่ได้นะคะ เต็มแล้วเต็มอัตราแล้วนะคะเต็มอัตราแล้ว บ่อันนี้ ว่าตอบหมู่บ่ทันนะพี่น้อง ตอบหมู่บ่ทัน ใส่เวลาหลายใส่มีแต่ทางยางขึ้นไปซื่อๆเขาว่างนั่นว่างนี้ไปหยิบของเขาออก หลงหมองบ่ได้เขาหายเขาสิหาย <laughs> แบบไม่เดือดร้อนใคร สุขเฉพาะตัว โอเคนะคะ โอเคจะเป็นขอเป็นเพื่อนก็ ไม่ได้คือ ติดตามดีกว่านะ กดติดตามดีกว่านะคะ ถ้าใคร นะจ๊ะนะจ๊ะ ยายอ้วนก็หาความสุขใส่ตัวตอนนะเพิ่นว่าใส่เน็ตหลายนะ อันเพิ่นโทรมาหาตั้งแต่อันอยู่วัด อันใส่เน็ตหลายสวยงามมากๆสวยงามมากๆคันแล้วนี่คือสีงามคัก งามคักกว่าโทษแล้ว มีลิฟต์ขึ้นพร้อม ตาแล้ว รับเพื่อนไม่ได้เพราะว่า เขาบอกถ้าจะรับเพื่อนต้องให้ลบเพื่อนเก่าออกยายอ้วนก็ไม่ เขามีงานเขาต้องใส่งานโทรศัพท์ คิดว่าให้เขาใส่ลายจังใด ค่าบริการเขาก็สิบอกเขาแต่ละอาทิตย์ว่ามี บางเทื่อบอกเป็นมือว่ามีคนมาติดตามเขาเท่าใดเท่าใดจังซี่นะ เขาเดียวกับเมดอันเขาไอ้เล่นบ่ปานใดเขาเดียวกับ อันติดติดขัดขัดกดกับบ่ไปเขานะเขาก็ไม่ได้ลงเยอะนะเขาลงน้อยๆเพราะว่าเขาจะมีคลิปย้อนหลังดูย้อนหลังด้วยก็เลยเขาไม่เห็นเขาลงเยอะเห็นแล้วเขาไม่ได้ลงเยอะหรอกเขาลงน้อยๆ จะเห็นแล้ว คนผ่านแล้วไปดูคลิป ด้วยนี่ก็เป็นเย็นๆอยู่เด้อ อยู่นี่ก็เย็นๆอยู่เย็นอยู่ ไปหน่อย <laughs> นั่นแหละไลฟ์สดนั่นแหละยายอ้วนก็มาไลฟ์สดมาเดือนกว่า จากช่องติดของเต็มบ้านเต็มเฮืองอยู่เลย มองใดก็ว่างแต่ของมองใดก็ว่างแต่ของว่างงานว่างหยังเขา บัดได้ขึ้นไปก็ยังมีแต่ของ <laughs> มีแต่ว่างงานว่างหยัง เสียงรถอยู่ถนนเนาะ แทรกเข้ามาในคลิปยายอ้วนหรือเปล่าไม่รู้ กึกเลย โอ้ยจะแม่นบ่ท่านบ้านท่านเมืองเขาเนาะคือจังบ่พัฒนา อันนี้เครือข่ายแหน่ ไปบ้านนอกบ้านเสา หรือว่าฝนหลงหรือเด้อไปถืออ้ายฝนแน่บ่ได้ละ หนักหัวเข้ามาแหละต้องหายากินละ ผ่านไปผ่านมา ได้แต่ว่าเป็นเพื่อนไม่ได้ ถ้ามันเกิน 5,000 คนนี้ก็เป็นผู้ติดตามแล้วไม่ใช่เพื่อนแล้วเป็นผู้ติดตามค่ะได้เพื่อนเยอะหรือยังคะ ได้เพื่อนเยอะหรือยัง สวัสดีเพื่อนร่วมห้องทุกๆคนใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะผ่านแชร์ก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าไปเอาคลิปของคนอื่นมาเป็นคลิปของเจ้าของมันไม่ได้มันผิดกฎนะคะมันผิดกฎ ช่วยบอกยายอ้วนที ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะ อะไรอยู่ในเฟซนั่นน่ะ แวะได้ แวะได้ค่ะ แวะได้ สวัสดีมีสุขกันทุกๆคนที่มีคุณภาพคือคลิปอะไร คลิปของเราเอง บ่ได้เอาคลิปคนอื่นมาลง คลิปคนอื่นเอามาลง ฟังมาอีกทีก็มาเล่าอีกทีนะคะ สำหรับ ยายอ้วนก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอก เพราะว่างานบ่หลาย งานไม่เยอะ งานไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน ถ้างานหลายเนี่ยก็ยายอ้วนก็ลองทำดูนะ ทำดูมาไลฟ์สดแล้วมันจะช่วยได้เยอะเลย ช่วยได้เยอะ แล้ว งานก็คลิปสตรีม ให้ดีที่สุดคือ 3 นาทีขึ้นไปนะคะ เพราะว่าโฆษณาจะเข้า มันจะได้เข้าแบบ <laughs> ครับ คนใดที่ยังบ่ทันฮู้ก็สิได้ฟังเนาะ ผู้ใดฮู้แล้วก็บอกต่อๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อันไหนรู้แล้วก็บอก หล่อนบ่หยุด หล่อนสิเฮ็ดทุกมื้อ คนขยันก็ซี้ล่ะพี่น้อง บ่ว่าอยู่หม่องใด บ่ว่าอยู่หม่องใด เฮ็ดแบบนี้ก็สิงามคักปะโทล่ะพี่น้องเอ้ย แถวสมุทรสาครนี่มีวัดหลาย มีวัดหลาย ยายอ้วนก็ลานะคะ ต้องตามเวลา ต้องตามเวลานะคะ เพื่อนๆ ผู้ใดว่างก็เข้ามาได้เด้อจ้าเด้อ อันเครือข่ายนี่ ใช้บ่ได้เลย ไปถึงบ้านใช้ไม่ได้ หยุดกึกเลย หยุดลานะคะ ต้องตามเวลา ต้องตามเวลานะคะ เพื่อนๆ ผู้ใดว่างก็เข้ามาได้เด้อจ้าเด้อ สำคัญต้องไลฟ์สดนะคะ กูรูบอก กูรูบอก คนที่ผ่านแล้วก็บอกค่ะ ยายอ้วนก็เลยมาบอกนะคะ บอกที่สำคัญต้องพิจารณาให้มันดีๆ หนึ่ง ไลฟ์สด สอง ลงคลิปยาว เดี๋ยวหมดโปรของเขาก่อน ใส่โปรเขาอยู่นะ ใส่โปรอยู่ ก็เลยว่าให้มันหมดโปรซะก่อน สิไปเปลี่ยนค่ายพี่น้องเอ้ย <laughs> มันวิจิตรการตามาก เนอะ ช่างเนี่ยจะแม่นเก่งค่ะ กึกเลย โอ้ย จะแม่นบ่ทันบ้านทันเมืองเขาเนาะ คือจั่งบ่พัฒนา อันนี้เครือข่ายแหน่ ไปบ้านนอกบ้านฝนซุมื้ออันตรายเลยพี่น้อง เชื้อโรคหลาย มันอุ้มเชื้อโรคไว้หลาย มันเทลงมา มันก็เทเชื้อโรคลงมานำ เพราะว่ารับเป็นเพื่อนไม่ได้แล้ว รับไม่ได้ ก็หลายคนเพิ่นก็มากดติดตามนั่นแหละ ลาหลาย จังได๋จังบ่ปรับปรุงระบบเจ้าของให้มันดีๆแหน่ ต้องกดปืดรูดปืดรูดปืด กดแล้วไปปั๊บไปปั๊บซั่นแหม เฮามีงานเฮาต้องใช้งานโทรศัพท์ สิบ่ให้เฮาใช้หลายจั่งใด ค่าบริการยืนยันตัวตนได้ ไลฟ์สดก็ยืนยันตัวตน ภาพนิ่งก็ยืนยันตัวตนนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ เฮามีงานเฮาต้องใช้งานโทรศัพท์ สิบ่ให้เฮาใช้หลายจั่งใด ค่าบริการนี่ ไปบ่ฮอดง่ายหมดมื้อถิ่มไปซื่อๆ มื้อ เพื่อนก็สิน้อยใจตัวว่า อันมาคอมเมนต์อิหยังจั่งบ่ตอบบ่หยัง ก็สิงามคักปะโทเลยพี่น้องเอ้ย แถวสมุทรสาครนี่มีวัดหลาย มีวัดหลาย ยายอ้วนก็แวะ